อีลืมแล้ว วิ่งไงว่าลืม เฮ้ยชิตกใจ โผล่มาซะ เพื่อนไปหน่อยเพื่อนไปไหนเราไปด้วยดีกว่า รอด้วยดิเพื่อน ไอ้ช่วยซ่อม ทันไหมเนี่ยเวลาแม่ง กูว่าแล้ว อืม เอา เวรกรรม กูว่าฆาตกรกำลังมาหาแน่เลย ไอ้ทันไว้ทันไว้ อี ใกล้ๆเราเองอะ ใกล้ๆเราเลยอะ วิ่งดิครับรออะไรครับ ช่วยอะเพื่อน โหเพื่อนเรามีน้ำใจมากว่ะ ไปทำเครื่องต่อไปดีกว่า เครื่องต่อไปเครื่องต่อไป ไกลๆจากพวกมันนะ โอเคโอ้โห ยังไม่ถึงไหนเลยนะ อย่าเพิ่งรีบตายกันดิเพื่อน เอ้ยเกิดไม่ทัน ใจเย็นนะ เฮ้ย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  เฮ้ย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 โอ้โอ้โอ้ อืม อุ้ยอุ้ยโอ้โหตัวอะไรวะนะ โอ้โห อยู่ไหนวะ อ๋อ เดินติดติดขัดเลยเดินไม่ถูกทีนี้ อยู่ไหนวะ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อย่านะ อย่าเพิ่งมานะ กลับทำเครื่องเดิมก่อน เครื่องเดิมเมื่อกี้ทำไว้ตรงไหนวะ เครื่องเดิมเมื่อกี้ ไหนวะ ลืมแล้วกู นี่นี่ปะวะ โหเครื่องใหม่ก็ได้วะ อุ้ย ขอบคุณเพื่อน เร็วนิดนึงก็ดีนะ จะรอดกันไหมเนี่ย มือใหม่ซะด้วยเรา เอ้า เวนเอ้ย เร็ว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  เร็ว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 หวัดเสียวหวัดเสียว ไม้เหรอ เอา เฮ้ย เพื่อน โธ่ มัวแต่กังวลเพื่อนกูก็ไม่ดูแล้วว่ามันมาถึงรอบกดแล้ว อย่าตื่นเต้นใจเย็นๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อืมทันเว้ย อืมทันเว้ย ไอ้เย็ดเป็ดเอ้ยมันมา อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โห ข้างหน้าเว้ยข้างหน้าข้างหน้า อืมไปครับรอเลยนะครับ วิ่งไปก่อน ตามมาวะ ไม่ตามเลย ไอ้ตัวนี้มัน มันไม่รีบล่าเราเว้ย กูซ่อมตรงนี้แล้ว เฮ้ยหวัดเสียว อย่านะอย่าเพิ่งมานะ เสียงดนตรีมันใกล้อย่างวะ อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะ โอ้ยเพื่อนล้มแล้ว เพื่อนตายไปหนึ่งแล้ว ชึบนี่ทันเว้ย เอ้ยทันเว้ย เอ้ยทันอีกแล้วเว้ย เอ้ยทันเว้ย เอาไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวเว้ยทำต่อทำต่อทำต่อ เอา อืม ไปดิ จะมาติดกันอะไรขนาดนั้น เพื่อนอยู่ไหนวะเพื่อนโดนเนาะ เอา เวนเอ้ย ต้องกี่เครื่องวะประตูถึงเปิดเอ้ยทัน เรียบร้อยแล้วเพื่อนเรา พอแล้วนะ เห็นเพื่อนแล้ว ช่วยเพื่อนก่อนดีกว่าว่า ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน โอ้โหมันอยู่ใกล้ๆเลยอะ ช่วยไงวะ ไปไหนอะ โอ้โหช่วยยากเลยเย็ดเป็ด อ๋อมันเห็นนะ กูข้าม กูข้าม กูจุก จุกได้ไหม จุกโอ้ยจุกไม่รอด โอ้โห รีบจังให้ตัวอะไรวะ ฆาตกรตัวนี้ไม่เคยเห็น สะบัดสลัดสะบัดสลัดสะบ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 ัดอ๋อปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู เรียบร้อยสามคน อือ ไม่ได้เลยเหรอ โอ้ย ไม่น่ารอดเรียบร้อย เพื่อนโดนกันหมดเลยอ่ะโอ้โหสาซ่อม ได้ทั้งสองเครื่อง มันน่าจะประมาณกี่เครื่องนั้นประตูถูกเปิด สี่เครื่องปะ โอ้โห มารอบแรกตาแรก เดี๋ยวไปดูรอบต่อไปกัน มา รอบที่สอง ไม่ไม่รอช้าซ่อมเลยดีกว่าเจอเครื่องแรกแล้ว อืมมา เพิ่งมาทางนี้นะ เฮ้ย เวยเอ้ย กูว่ากูจะโดนก่อนเพื่อนอีกแล้ว อืม อย่านะ อืมทันเว้ย ได้อยู่ได้อยู่ อย่าเพิ่งมากันนะ ใจเย็นๆนะ เอ้ยทันเว้ย เอ้ยทันเว้ย อืมมาถี่จังวะ เออ อย่านะ ทำไมมันเงียบจังวะ อยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย ได้ได้ไหมเอ้ยเสร็จแล้วเครื่องแรก หาเครื่องต่อไปเลย เฮ้ยทำไมไม่เห็นเพื่อนเราเลยวะ อ่าเพื่อนซ่อมเสร็จแล้วเครื่องสอง เหลืออีกสองเครื่องสินะ แจ๋ว เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเสียงเหมือนอยู่ใกล้ๆวะพอไปทางนั้น อ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็เหี้ยแล้วอยู่ไหนวะ ตามหัว อย่านะอย่าพึ่งนะ ใจเย็นๆนะ เครื่องนั้นมันอยู่กลางเกินนะผมไม่เอา มันเป็นที่ผ่าน ไปมาได้ง่าย หาเครื่องริมๆกัน เฮ้ย เสร็จแล้วสามเครื่องว่ะ อีกอีกเครื่องหนึ่งนะ เอาเอาอีกแล้ว โอ้ย หาแค่อีกเครื่องเดียว เราก็ จะรอด เครื่องริมๆไม่มีแล้วเหรอ เฮ้ย เสร็จสี่เครื่องแล้ว หาประตูดิรออะไรอ่ะ ประตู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  หาประตูประตูอยู่ไหนวะ นั่นไงประตูจะเปิดแล้วเร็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 ว เฮ้ยว่าแต่ทำไมฆาตกร รอบนี้มัน ไม่ทำงานวะ อืม มา ลุ้นระทึกจริงๆอย่านะ อย่ามานะ หวาดเสียวเหลือเกิน อย่านะ ประตูจะเปิดแล้วนะ ประตูเปิดแล้วแต่ ฆาตกรไม่มาวะ กูละสงสัย เอ้า ฆาตกรเป็นอะไรวะแล้วนี่คืออะไรวะ มีอะไรมาห่อหุ้มเครื่องไว้ด้วย เอาเป็นว่า เปิดคาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว เราวิ่งไปดูเพื่อนๆกับ ว่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ แล้วเพื่อนเราอยู่ไหนหมดวะเนี่ยแล้วทำไมฆาตกรถึงไม่ทำงาน เสียงเหมือน เพื่อนประตูเปิดแล้วนะ อ๋อนี่ไงฆาตกร เฮ้เพื่อน ว่า ฆาตกรท่าทางจะมีปัญหา ไม่ทำไปเลยหรือ โอ้ตายแล้ว สงสัย จะรอดแบบฟรีๆนะครับรอบนี้ อืม ออกเลยแล้วกันไม่รอละ ไปก่อนไม่รอแล้วนะ ไปละ อืม Match Result Escape นะครับ เรียบร้อย ไม่รอละ สงสัย เน็ตฆาตกรท่าทางจะกากนะครับ เลยมีปัญหานิดนึง รอบนี้เลยไม่มีอะไรตื่นเต้นเลย รอดไปฟรีๆไปอ้าว เดี๋ยวไปดู รอบหน้ากันอีกทีนึง มา รอบที่สาม เฮ้ย เห็นเพื่อนว่ะ ไปหาเพื่อนก่อนดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระตุกเมื่อกี้มีกระตุกนะ ไม่มีเครื่องให้ซ่อมเลย ผีอยู่ไหนวะ วัวหวาดเสียวจริง ได้ผีที่ฆาตกรพูดผิดเอ้ยนั่นไง เพื่อนซ่อมอยู่เว้ย ช่วยเพื่อนซ่อมเลย จะได้เสร็จไวๆ อย่าเดี๋ยวอย่าดุกดิกไปมาดิ ชิบหายเอ้ย กูทัน หนีไปเลย จัดการเอง อือ อือ ทันอยู่เว้ย ทั้งหมดทั้งสี่เครื่องนะเพื่อน สี่เครื่องแล้วประตูจะเปิด อืม ไปสิครับ หาเครื่องต่อไปสิครับ เออ ของเรามันใกล้มะ ไอ้ชิบหายมันอยู่ตรงนี้นี่ มันอยู่ตรงนี้ แล้วเมื่อกี้ทำไมตึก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 ตรงนั้นนะ กูละงง นี่ไงเครื่องอยู่ข้างหน้า นี่นี่นี่ซ่อมเครื่องนี้ดีกว่า ชิบหายเอ้ย อะไร ซ่อมต่อไป ขึ้นมาไวเกิน เอาดิกูจุกอะ มาดิมา กูวิ่งแบบนี้ได้รอบๆแล้วมา อ่าไปแล้วเว้ย ตีจุกก่อน จุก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  จุกจุกจุก อีรอดไหมวะ จุกอีก จุกไปเรื่อยๆจนกว่าจะรอดนะ เหมือนมันยังตามเรานะ ความรู้สึกเหมือนมันยังตามเราอยู่นะ ตามอยู่วะ ตามอยู่ตามอยู่มันยังตามอยู่ เสียงเพลงกับเสียงหัวใจยังเต้นอยู่ เฮ้ยเหมือนหายไปแล้ววะ เหมือนหายไปแล้ว หายไปแล้วแต่เราก็ต้อง กลับไปซ่อมนะ ซ่อมก่อนซ่อมก่อน เพื่อนมึงอย่าบาดเจ็บบ่อยดิ มาไหนเนี่ย อย่ามานี่นะเว้ย โอ้ยตายหาแล้ว ช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า เพื่อนมานี่มาช่วยแล้ว อือหลง ไปเร็ว ไปเร็ว มันจะหิ้วไปไหนวะนะ ดูก่อนว่ามันหิ้วไปไหน มันหิ้วมานี่วะ วิ่งทางไหนเนี่ย กูระบาดเสียวจริง วางแล้ววะ เอ้ยมาช่วยแล้วเพื่อน มาช่วยแล้ว เออหลงไหม ไปโว้ย หาซ่อมเครื่องดิ ซ่อมเครื่องซ่อมเครื่องซ่อมเครื่อง เครื่องนี้ได้ปะล่ะ ซ่อมก่อนแล้ว ซ่อมก่อนซ่อมก่อน เออรักษากันไปก่อนแล้วกันนะ อึ๊บเฮ้ยทันเว้ยทันเว้ย เสียงเหมือนมาใกล้ๆว่ะ อุ้ยทันทันเกือบ เอ้ยทันเว้ย อืมมึงมาถี่ไปนะ เอ้ยทันเว้ย โอ้ไอ้เพื่อนเวรเอ้ย กูจะโดนนะเนี่ยคราวเนี้ย อืม ทันเว้ย อืมทันเว้ย เอออะไรวะแป๊บๆหวาดเสียวจริงเลย กี่เครื่องวะ เอ้ยเกือบไม่ทัน ชิบหาย เอ้ยได้เว้ยได้เว้ย ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วเครื่องที่สองเครื่องที่สามนี่แหละ อืม โอเค เฉย ไปช่วยเพื่อนหน่อยดีกว่า อยู่ไหนวะ นั่นไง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 แบบตรงนู้น ดูก่อนดูมันก่อน เหมือนมันจะเฝ้าเพื่อนไงไม่รู้ เออ เฮียละเฮียละ ช่างไม่ดีแล้วช่างไม่ดีแล้ว เฮ้ยอย่าเฝ้าเด้ มันเฝ้าอ่ะ มันเฝ้านะเพื่อนระวังด้วย มันเฝ้านั่นน่ะ นั่นนั่นนั่นแน่ นั่นนั่นนั่นแน่ กูซ่อมก่อนแล้วกันนะนะ ซ่อมไปไกลๆอย่างเงี้ยแหละ ประตูเปิดไล่สัตว์ ตัวใครตัวมันแล้วกันเพื่อน หาประตูก่อน ประตูอยู่ไหนวะ ประตูอยู่นี่นะ กูเปิดแล้ว กูเปิดรอแล้วจังหวะนี้ เออไปช่วยเพื่อนก่อน อีกคนหนึ่งไปช่วยเพื่อนก่อน เดี๋ยวเปิดประตูรอแล้ว ถ้ามีโอกาสจะไปช่วย อืม โอ้ยเหี้ยแม่งโผล่มาตรงนี้ ไปก่อนสิครับรออะไร ว้าไม่ทัน ว้ายไม่ทัน <laughs> โอ้ย รอบนี้รอดนะครับ